เรียบร้อยทุกคนได้อยู่อีกนิดเดียวปิดบอสได้เออเนี่ยทุกคนเห็นไหมไกลแล้วไกลแล้ว5มาดิต่อยหมีป่าฝันร้าย เรียบร้อยหมีป่าฝันร้ายสวัสดีครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมาสอนวิธีผ่านด่านฝันร้ายนะครับพี่จะสอนผ่านด่านฝันร้ายหมาป่าไฟนะครับแล้วก็ฝันร้ายด่านเยติน้ำแข็งนะครับแล้วก็หมีป่านะครับส่วนแม่มดนี่เพื่อนๆผ่านหมดแล้วเดี๋ยวพี่เริ่มจากหมาป่าไฟก่อนไปดูกันนะครับพี่จะใช้เป็นเอานางฟ้ายืนตรงกลางนะครับแล้วก็เป็นหมูทองนะครับแล้วก็ใช้เป็นใช้เป็นเทนงูนะครับก็ส่วนนางฟ้านี่ก็คือบังคับนะเพื่อนๆต้องมีนะครับในการลงด่านฝันร้ายก็คือตัวนี้ต้องมีนะเราจะใช้เทนงูกับนางฟ้า combo กันนะทุกคนก็เนี่ยพอมันใช้คู่กันนะครับเนี่ยแล้วเขาจะทำให้มันจะทำให้ศัตรูตีเรามิดนะเห็นปะมันจะตีเรามิด3ทีนะครับหลังจากจบ turn ก็คือมันจะตีเราไม่โดน1 turn แน่ๆทุกคนก็มันจะตีเรามิดมิด มิดเห็นไหมมันจะตีเรามิดรัวๆหลังจาก2ตัวนี้ใช้ skill นะครับแต่เราต้องเจ็บ1 turn ก็ไม่เป็นไรก็ดีกว่าโดนดีกว่าโดน2ทีอะ เห็นปะแล้วเขาก็ตีจนตายโป๊ะแล้วก็ฮิวเนี่ย เราก็จะใช้คู่นี้นะครับในการผ่านด่านหมาป่าไฟนะทุกคนส่วนด่านอื่นเดี๋ยวพี่เราต้องเปลี่ยนตัวนะครับพอเราใช้ skill 2อันนี้นะครับบอสก็จะตีเราไม่โดนนะทุกคนดูนะเนี่ยเดี๋ยวพอมันไล่2 skill นะ นี่1 skill 2 skill ปุ๊บแล้วบอสก็ตีเรามิดนะปึ๊บมิดเห็นปะ บอสตีเราไม่โดนนะครับ แต่ต่อให้ตัวไหนเราตายนะครับเราก็จะยังมีอีก1ชีวิตนะทุกคนเพราะเรามี skill DY 1ตัวนะครับ พี่จะใช้เทนงูเป็น DY นะแล้วพอตัวไหนตายเขาก็จะฟื้นอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เผื่อไว้เป็นอันนี้ก็จะเอาไว้เป็นกันพลาดนะทุกคนก็ต้องมี DY ไว้1ตัวนะครับก็เอาไว้กันพลาดก็จะช่วยได้นะ ตอนนี้ 46% แล้วนะครับ เห็นปะ บอสตีค่อนข้างเบามาก ตีมิดอีกนี่กิวแล้วก็ต่อย นี่มิดแล้วก็ฮิว ฮิวแล้วก็ทำให้มันตีมิดอีกครั้งทำให้มันตีมิดอีกครั้งหนึ่ง เห็นปะง่ายไหมทุกคนง่ายไหม ใกล้ละอีก 10% ฮิวต่อย1 9 8 6แล้วอีก 6% นะ turn นี้แหละ เรียบร้อยทุกคนเราผ่านหมาป่าฝันร้ายเรียบร้อยนะทุกคนก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ ต่อไปเดี๋ยวพี่จะพาไปดูเยติน้ำแข็งนะครับก็เยติน้ำแข็งเดี๋ยวพี่จะจัดทีมให้อีกครั้งหนึ่งนะครับก็พี่จะใช้เป็นนางฟ้ายืน ตรงกลางนะครับแล้วก็เอาเป็น หมูเอาเป็นหมูทองยืนข้างบนนะครับแล้วก็เอา undead ไว้ข้างล่างไปเลยลุยแต่มันมีโอกาสที่ undead เราถ้า undead เราตายก่อนเราจะต้องเริ่มใหม่นะทุกคนก็ อย่าให้ undead โดนบอสฆ่าก่อนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะผ่านได้ไหมเรามาเจอบอสแล้วนะครับก็เดี๋ยวดูนะครับบอสก็เราอยากให้ undead ตายก่อนนะถ้า undead ตายก่อนเราจะต้องเริ่มใหม่นะทุกคนก็ต้องวัดดวงอย่าให้ undead โดนบอสฆ่าก่อนนะ อุ้ยลุ้นลุ้นอย่าพึ่งโอ้ย หิวก่อน โอ้ยบอสโอ้ย undead ตายอีกแล้วถ้า undead ตายเดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนตำแหน่งดูนะเดี๋ยวพี่จะลองเอา undead ไว้ข้างบนแป๊บหนึ่งเมื่อกี้เหมือน พอ undead ไว้อยู่ข้างล่างแล้วมันโดนบอสเล็งหัวว่ะเดี๋ยวพี่ลองเปลี่ยนดูนะครับ ปึ๊บ พี่ลองเอา undead ไว้ข้างบนบ้าง เมื่อกี้เหมือนมันไปเล็ง undead เหมือนบอสมันไปเล็งข้างล่างอ่ะ ตอนนี้เหลือตัวสุดท้ายนะทุกคนก็หลังจากเราฆ่าตัวนี้เสร็จเราก็จะไปเจอบอสเยติอีกรอบนึงนะครับเพราะรอบที่แล้วพี่ใส่ตัว พี่เอาไอ้ undead ไว้ข้างล่างนะมันเลยแพ้เดี๋ยวลองดูนะพี่จะลองสลับมาไว้ข้างบนนะครับว่าจะชนะหรือเปล่า เพราะเหมือนบอสมันไปเล็งตัวข้างล่างอ่ะเดี๋ยวพี่ลองดูว่ารอบนี้มันจะไปฆ่า undead ให้พี่อีกหรือเปล่า วัดดวงดูอีกรอบ อย่าพลาดนะอย่าพลาดนะ ต่อยต่อยฮิว เออ อุ้ยนี่ไงได้แล้วมาดิมาดิ ปึ๊บยังไม่ตายอ้าวนางฟ้าตายแล้วทำไงต่อทีนี้ได้อยู่อีกนิดเดียวปิดบอสได้เออเนี่ยทุกคนเห็นไหม ผ่านแล้วครับ <laughs> พี่เอา undead ไว้ข้างบนนะ มันเลยไม่ตายนะทุกคนก็พี่ก็ผ่านด่านฝันร้ายเยติเรียบร้อยมาต่อไปก็จะเป็นด่านหมีป่านะครับหมีป่าพี่ก็จะใช้เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนตัวเหมือนกัน หมีป่าพี่จะใช้เป็นนางฟ้านะครับแล้วก็เอาหมูทองยืนข้างบนแล้วก็เอาวาลีประกบข้างไปดูกันส่วนวาลีพี่จะใช้เป็น DY นะครับกันพลาดนะทุกคนก็มี DY ไว้กันพลาดนะครับ ก็ด่านนี้พี่จะต้องใช้2ฮิวนะเพราะว่า มันแทงไม่ไหว ถ้า2ฮิวอ่ะมันก็ตีบอสจนชนะเลยครับตัวนี้เหลือตัวสุดท้ายใกล้ตายแล้วเราจะไป stage 2อะนะต่อยไปเรื่อยๆเนี่ยนางฟ้าเราโคตรอมตะทุกคนมันจะอมตะเลยนะฮิว2นางฟ้าไม่มีวันตาย ดูดิเลือดเต็มตลอด เนี่ยโอ้โหดูดิถ้าน้องไม่ฮิว2นะนางฟ้ามันโดนไอเนี่ยยิงตายแล้วมันชี้ที่เป็นพันเลย มันเลยต้องมีฮิว2ไงทุกคนเนี่ยมันจะโดนทีละ1,200เห็นปะ ถ้าไม่มีฮิว2ยังไงนางฟ้าพี่ยืนไม่ไหวแน่นอนถ้าไม่มีฮิวช่วยนางฟ้าพี่ไปหวันละคือมันขี้แรงมากไอหมีตัวเนี้ยเนี่ยไอหมีป่าตัวเนี้ยมันยิงทีมทีละ1,200อ่ะ ถ้าไม่มีฮิวนี่พี่ไม่รอดอ่ะด่านนี้เลยแบบพี่เลยต้องใช้ฮิว2นะเราจะไปเจอบอสแล้วนะทุกคนหลังจากฆ่าตัวนี้เสร็จเรียบร้อยมาเรามาเจอบอสละ ไอหมีป่ามานี่ดิ ขอต่อยหน่อยหมีป่ามันทำอะไรเราไม่ได้นะทุกคนเพราะเราฮิวรัวๆดูดิบอสมันตีเรา 2,000 ก็จริงอ่ะแต่เดี๋ยวเราก็ฮิวเลือดเต็มตลอดนี่โอ้โหสบายจัด ด่านนี้ใช้3ตัวนี้คือแทบจะ win rate 100% ทุกคนไม่มีพลาดไม่มีพลาดแน่นอนและยังมี DY อยู่นะทุกคนถ้าเกิดพลาดตัวไหนตายเรายังมีอีก1ชีวิตนะครับก็ ถือว่าค่อนข้างสบายมากนี่ บอสเหลือ 40% แล้วนะเรายังไม่ตายสักตัว ฮิว <laughs> โคตรโกงอ่ะ โอ๊ยวาลีตายแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเรายังมีอีก1ชีวิตนะครับตัวไหนตายเรายังมีโอกาสฟื้นได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อให้วาลีตายก็ไม่เป็นไร เพราะหมูเราตีแรงมากหมูทองเนี่ยตีโคตรแรง นี่400หมูทองตี700 <chuckles> ไกลแล้วไกลแล้ว5มาดิต่อยหมีป่าฝันร้าย เรียบร้อยหมีป่าฝันร้ายแพ้เราเรียบร้อยนะทุกคนก็เราชนะหมีป่าฝันร้ายเรียบร้อย โอเคทุกคนตอนนี้พี่ก็ผ่านฝันร้ายหมดทุกด่านแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูรางวัลกันนะทุกคนว่าเราได้อะไรบ้าง นี่หลังจากพี่ผ่านด่านฝันร้ายหมดนะครับพี่ก็จะมารับของตรงนี้นะครับนี่หูย ของอย่างเยอะอ่ะพี่รับเลยนะทุกคนก็ได้เป็น นี่ได้เพชร 1,600 เร่งคลอดอีก20เร่งโต20นะครับ ได้3ครั้งนะนี่พี่ก็ได้อีก 1,600 โหได้อย่างเยอะอะ นี่แล้วก็อีกอันนึง โอ้โห เร่งคลอดได้มา60อันทุกคนแล้วก็ได้เพชรมาอีกเท่าไหร่วะ 4,800 ปะ ไม่รู้พี่คำนวณไม่ถูก 1,600 1,600 คูณไป <chuckles> ก็ได้เร่งโต60เร่งคลอด60นะครับแล้วก็ได้เพชรอีกโหเยอะมากๆทุกคนโคตรเยอะอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่มาสรุปให้ดูนะทุกคนว่าพี่ใช้ตัวอะไรบ้างนะครับแล้วก็ skill เวลอะไรตัวแรกที่พี่ใช้นะครับก็จะเป็นนางฟ้านะทุกคนก็ พี่ก็จะไปซื้อมา พี่ก็จะไปซื้อมาจากใน shop นะครับตรงนี้นะทุกคนก็มาที่ร้านค้านี่ครับตรงนี้นะครับเป็น199 บาทนะทุกคนพี่ก็ซื้อมาแล้ว1ตัวแต่น้องสามารถไปซื้อหน้าเว็บได้นะหน้าเว็บมันจะขายถูกกว่านะครับหน้าเว็บมันจะ169 บาทมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดมันจะถูกกว่า30 บาทนะทุกคนก็ลองไปดูกันได้หน้าเว็บนะ แล้วก็พี่จะใช้เป็นตัวนี้นะครับแล้วก็พอพี่ซื้อมาปุ๊บพี่ก็รีบอัพให้มันเวล90นะทุกคน พอน้องอัพเวล90 skill ก็ไม่ต้องไปอัพมันนะทุกคนก็ใช้ขั้น1ไปเลยครับแล้วก็ส่วน skill ตรงนี้ก็เป็นอะไรก็ได้ครับไม่ต้องไปเปลี่ยนมันนะทุกคน skill ไหนก็ใช้ได้หมดครับไม่ต้องซีเรียสนะตรงเนี้ย แล้วก็น้องปลดอัพให้มันเวล90แล้วก็ตรงเนี้ย stat ตรงเนี้ยถ้าน้องได้ speed อะ speed มันขึ้นไป100 up อะน้องจะเล่นง่ายมากครับเพราะตัวนี้มันจะได้ตีเป็นคนแรกถ้าตัวเนี้ยถ้าน้องทำให้ตัวนี้ตีเป็นตัวแรกเมื่อไหร่นะน้องผ่านสบายทุกด่านพี่บอกแค่นี้แต่ตัวเนี้ยพี่กากพี่ไม่ลง speed เลยมัน99มันเลยไปตีท้ายสุดไงพอมันไปตีท้ายสุดอะมันอ่อน ซึ่งถ้าน้อง อัพมาแล้วมันลง speed เยอะอะน้องสบายเลยพี่บอกแค่นี้น้องเล่นง่ายโคตรๆ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับพี่ก็จะใช้เป็นหมูทองนะทุกคนหมูทองพี่ก็อัพเป็นเวล100เลยนะครับแล้วก็ skill ก็พี่อันนี้ skill ก็พี่ก็เป็นขั้น4แล้วนะครับก็อยู่ที่ว่า น้องใช้ขั้น3ก็ได้นะแต่ขั้น2อะไม่ไหวต้อง3ขึ้นไปนะครับ3 4อะน้องใช้ได้เลย skill อะส่วนเลเวลหมูทองก็พี่ก็แนะนำเป็นเลเวล100นะทุกคนแต่ถ้าน้องยังเวล100ไม่ได้ลอง90ดูก่อนถ้าไม่ผ่านก็ค่อยอัพเป็นเวล100นะแต่ก็พี่ก็แนะนำว่าต้องเน้น speed หน่อยนะทุกคนก็ถ้า3ตัวเนี้ย น้องติด speed หมดอะน้องได้ตีเป็นคนแรก3ตัวแรกอะน้องจะเล่นง่ายครับพี่บอกแค่นี้ก็คือถ้า3ตัวแรกได้ตีก่อนนะจะเล่นง่ายส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น Undead นะทุกคนพี่ก็จะอัพเป็นเลเวล100นะครับแล้วก็อัพเป็น skill ขั้น2นะทุกคนส่วน skill ก็พี่ก็ใช้ skill ไหนก็ได้นะทุกคนแต่พี่ไม่ค่อยชอบ skill นี้นะครับ Arrow Rain เนี่ยพี่ว่าตัดออกไปเลยถ้าน้องได้อันนี้ก็รี skill ทิ้งก็ได้นะเพราะอันนี้มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่พี่ลองละพี่รีจากอันนี้มามันเบาอ่ะอันเนี้ย อันอื่นก็โอเคนะครับก็ Eagle ก็โจมตีพลังชีวิตน้อยสุดก่อนแล้วก็ อันอื่นก็โอเคหมดเลยครับ อันนี้ก็โจมตีเป็นตัวแรกอันนี้ก็ดีนะทุกคนก็ตีแรงนะอันนี้ก็ติดคีแน่นอนสร้างความเสียหาย critical 200% ก็ถือว่าดีมาก ยกเว้นอันเนี้ยถ้าน้องได้อันนี้มาน้องก็รีทิ้งไปเลยอันนี้อ่อน แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นเทนงูนะทุกคนพี่ก็จะใช้เทนงูอัพ skill ขั้น3นะครับก็จะใช้เป็น DY นะทุกคน passive นี่นะพี่อัพขั้น3ก็คือจะช่วยทำให้เราโดนมอนตีเบาลง 43% นะครับแล้วมัน combo กับนางฟ้านะทุกคนนางฟ้าก็คือจะทำให้มอนตีเราลดลง 70% นะครับเห็นปะ มอนมันจะตีเราหลักร้อยนะทุกคนเป็นเวลา2 turn ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็นวาลีนะครับที่พี่แนะนำให้ปั้นไว้ก็เผื่อไว้ลงหมีป่าบางทีน้องไม่ไหวก็จะใช้2 heal นะครับก็จะใช้เป็นวาลีอัพ skill ขั้น4นะทุกคนก็อัพค่อนข้างง่ายอยู่ตอนนี้ก็ใช้ skill DY เหมือนกัน พี่ก็จะอัพ5ตัวนี้นะทุกคนก็เอาไว้ใช้แบบว่าถ้าด่านนี้ไม่ผ่านเราก็ลองเปลี่ยนตัวกันดูนะก็พี่ก็จะอัพ5ตัวนี้ไว้ครับแล้วก็ลองสลับกันดูว่าอันไหนไม่ผ่านอันไหนผ่านพี่ก็จะเปลี่ยนตัวนั้นมาลงอันนี้นะครับก็จะมีเทนงูวาลีนะครับแล้วก็นางฟ้านี่ก็บังคับมีนะทุกคนแล้วก็หมูทองก็อัพ skill ขั้น3ขึ้นไปนะทุกคนเนี่ยมันฮิวเบามันฮิวไม่ไหว ส่วน Undead ก็อัพขั้น2ก็ผ่านแล้วครับก็2ตัวนี้ก็พี่แนะนำเป็นเลเวล100นะทุกคนหมูทองกับ Undead นะครับอัพให้เวล100ได้ก็อัพนะครับมันจะได้เล่นง่ายนะทุกคนจะสะดวก วิธีอัพเวล100นะครับเดี๋ยวพี่มาทำให้ดูนะส่วนวิธีอัพเวล100นะครับพี่ก็จะใช้เป็นวิธีย่อยแมวเซอร์ฟิง5ดาวนะทุกคนก็พี่จะไปซื้อแมว5ดาวในตลาดมานะครับเดี๋ยวพี่ทำให้ดูนะ ตัวเท่าไหร่บ้างวะเนี่ย พี่ขอเช็คแป๊บ700มีถูกอันนี้ไหม700เดี๋ยวพี่ทำให้ดูวิธีหานะพี่ก็จะซื้อไอแมวตัวนี้มา1ตัวพี่ทดลองให้ดูตัวเดียวพอ <laughs> เดี๋ยวเปลืองพอพี่ได้แมวมานะทุกคนพี่ก็จะเอาไปแปรรูปนะครับวิธีอัพเลเวล100นะพี่ก็เอามาแปรรูปเลย เนี่ยพี่ก็กดแปรแล้วพี่ก็ใช้เพชรเลยครับ ป๊บนี่น้องก็จะได้เศษนี้มานะครับต้องใช้150เศษนะทุกคนในการอัพเลเวล100นะครับพี่ก็ย่อยไอตัวนี้แหละประมาณ50ตัวพี่ถึงจะอัพเลเวล100ได้1ตัวนะครับแล้วก็ต้องพี่ก็ใช้เพชรไปเลย144เพชรก็รวมๆแล้วก็ใช้เพชรเยอะอยู่ <laughs> น้องก็ลองดูนะแต่ก่อนที่น้องจะไปอัพเวล100นะน้องเอาเวล90ไปลงดูก่อนนะครับถ้าไม่ไหวก็คือค่อยอัพทีละตัวทุกคนก็อัพให้มัน100สักตัวนึงก่อนแล้วก็ไปลองเล่นดูนะครับส่วนวิธีเลื่อนขั้น skill นะทุกคนก็เราสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาทำให้ดูนะว่าเราสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์เลื่อนขั้น skill ได้ยังไงก็คืออย่างแรกเลยนะน้องดูนี่นะครับ skill หมูพี่เลเวลขั้น4เห็นไหมก็ถ้าพี่จะอัพตอนเนี้ยมันจะโอกาสสำเร็จก็คือ 5% นะครับก็คือพี่จะใช้วิธีเพิ่มเปอร์เซ็นต์เพิ่มอีก 10% นะทุกคนก็สามารถทำได้นะครับก็คือเราจะต้องไปหาหมู5ดาวมานะทุกคน4ตัวนะครับเนี่ยอย่างพี่สมมตินะอันนี้พี่สมมติให้ดูนะครับก็พี่จะเอาหมู5ดาวใส่เข้าไปให้ดูนะครับเห็นปะมันเพิ่มมาตัวละ 2.5% นะครับพี่ก็จะใส่ไปเลย4ตัว2ตัวละ อีก2ตัว ตอนนี้น้องเห็นไหมมันเป็นโอกาสสำเร็จคือ 15% แล้วนะครับเพราะเราเอาหมู 5 ดาวมาใส่ 4 ตัวนะก็ส่วนหมู 5 ดาวอ่ะที่พี่แนะนำก็คือน้องสามารถไปเอาหมูเซอร์ฟิงแมวอ่ะที่เขาแจกฟรีตอนนี้นะครับก็คือเอามาใส่ตรงนี้ได้นะครับ4ตัวเพื่อที่เราจะอัพมีโอกาสอัพ skill ได้ขั้น 5 นะครับเนี่ย น้องไปหาหมู 5 ดาวมาใส่ 4 ตัวได้เลยแต่ถ้าน้องใช้ เราสามารถใช้ 4 ดาวได้เหมือนกันนะครับแต่ 4 ดาวก็คือเปอร์เซ็นต์ก็จะน้อยลงนะทุกคนเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็ใส่ดูเห็นปะมันบวกตัวละ 1.5 นะครับก็คือหายไป 4% นะทุกคนมันจะเป็น 16% เนี่ยพอพี่ใส่เข้าไป มันจะเป็น 11% นะครับมันหายไปเท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้มัน 15% ใช่ไหม ก็มันจะหายไป 4% นะครับเห็นปะถ้าเราใช้ตัว 4 ดาวมันเปอร์เซ็นต์ก็จะได้น้อยลงนะครับ แต่ถ้าใช้ 5 ดาวเปอร์เซ็นต์ก็จะมากขึ้นเนี่ยตามที่พี่บอกมันได้ตัวละ 2.5 เห็นปะเป็น 12% ละ ส่วนวิธีหา 5 ดาวน้องก็จากกิจกรรมเลยนะทุกคนก็จะมีกิจกรรมแมวเซอร์ฟิงอยู่ตอนนี้เขาแจก 5 ดาวนะครับก็มีเวลา 38 วันนะทุกคนก็สามารถหาได้เรื่อยๆเลยครับ เนี่ยน้องก็แค่ไปหาหมูมาให้ครบ 5 ตัวนะครับน้องก็สามารถแลกแมวเซอร์ฟิงได้แล้วก็เราสามารถเอาแมวเซอร์ฟิงเนี่ยมาอัพ skill ได้นะครับเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในโอกาสสำเร็จนะครับหรือไม่ก็น้องๆสามารถไปซื้อจากในตลาดได้เหมือนกันเนี่ยเขาก็จะมีแมวเซอร์ฟิงขายนะครับพิมพ์คำว่า SP ก็ได้แล้วก็ ไปที่ระดับตำนานนะครับ นี่ตำนานก่อนเราก็พิมพ์ SP นี่เขาก็จะมีแมวเซอร์ฟิงขายนะทุกคนเราก็สามารถซื้อตรงเนี้ย700 ruby มา4ตัวนะครับแล้วก็เอามาเพิ่มเปอร์เซ็นต์ตีบวกได้ครับ ก็เป็นวิธีเลื่อนขั้น skill เพิ่มโอกาสสำเร็จนะครับจะทำให้น้องๆมีโอกาสตีติดง่ายขึ้นนะพี่ว่าพี่ก็น่าจะต้องใช้นะทุกคนเพราะมันเพิ่มอีกตั้ง 10% นะครับก็มีโอกาสก็ประมาณนี้ทุกคนวิธีผ่านด่าน ฝันร้ายทุกด่านนะครับส่วนด่านแม่มดฝันร้ายนะพี่ไม่ได้ทำให้ดูนะเมื่อกี้ก็คือมีน้องหลายคนยังไม่รู้นะครับว่าวิธีผ่านด่านแม่มดฝันร้ายมันง่ายสุดนะแม่มดฝันร้ายอ่ะวิธีผ่านก็คือน้องเอาหมูทองไว้ยืนตรงกลางก็ได้ครับ แล้วก็ถ้าน้องไม่มีตัวพวก5ดาวหรือนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยน้องก็จะใช้เป็นวาลีหรือไม่ก็เอาเป็น วาลีเป็น DY 1ตัวนะครับแล้วก็สกาวเฟสเป็น DY ครับเนี่ยใช้3ตัวนี้น้องก็ผ่านแล้วครับ ส่วนด่านเนี่ยแม่มดน้องใช้3ตัวนี้น้องก็ผ่านแล้วก็เอาหมูทองยืนตรงกลางนะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับวิธีผ่านด่านแม่มดฝันร้าย ส่วนด่านอื่นๆก็พี่ก็ทำให้ดูแล้วนะทุกคนก็น้องก็ใช้ตามที่พี่บอกเลยครับปั้น5ตัวนี้น้องก็จะมีโอกาสชนะง่ายๆครับด่านฝันร้ายทุกด่านนะทุกคนก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับวิธีผ่านด่านฝันร้ายทุกด่านนะครับก็ถ้ามีคำถามตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์สอบถามพี่ได้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาไล่ตอบให้นะครับแล้วก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย